สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รุ่นที่เราจะนำมาฝากกันนะคะ จะเป็นตัว Parker Set นะคะ ซึ่งเป็นตัวชุดพิเศษนะคะ ที่ Parker ทำออกมาในช่วงซีซั่นจะปีใหม่นี้นะคะ ก็คือจาก สองห้าหกห้า ขึ้นเป็น สองห้าหกหก นะคะ ก็ทำออกมาเป็นรุ่นพิเศษนะคะสำหรับใครที่กำลังตามหารุ่นนี้อยู่นะคะ ก็คือตัว Giftset Aura Aurora นะคะ ซึ่งเขามีอยู่ด้วยกัน สอง สีนะคะ เป็นตัวสีที่เป็นสีออก Purple นะคะ แล้วก็สี Blue นะคะ ในคลิปนี้เราจะพูดในส่วนของสี Purple นะคะ อุปกรณ์ที่จะให้มาใน หนึ่ง กล่องสังเกตดูนะคะ ตัวกล่องเขาจะมาเป็นตัวกล่อง gift set ของขวัญ ซึ่งสวยมากๆ แล้วก็ทำเข้ากันออกแนวพาสเทลนะคะ ตัวนี้เป็นตัวเซตสีม่วงนะคะ ก็คือในด้ามเนี่ยเขาจะให้ปากกานะคะ อ่า body มา หนึ่ง ชิ้น แล้วก็มีหัวเปลี่ยนได้ สอง หัวนะคะ เป็น Rollerball แล้วก็ Fountain Pen รวมไปจนถึงหมึกหลอดอีก หนึ่ง กล่อง แล้วก็หมึก Rollerball อีก หนึ่ง ชิ้น ซองหนังนะคะ แล้วก็ ตัว ลูกสูบของตัวหมึกซึมด้วยนะคะ ตัวด้ามนะคะจะเป็นโทนสีออกนี้นะคะ สีม่วงนะคะ เป็นแบบม่วงที่ดูพาสเทลสวยมากๆนะคะ อ่า ด้านบนก็จะมีโลโก้ของ Parker เวลาที่เราสามารถที่จะลงชื่อพิเศษเป็นของขวัญพิเศษได้ด้วยนะคะ ตัวด้ามลักษณะตัวนี้นะคะ จะเป็นหัว Fountain Pen ลักษณะแบบนี้ หมุนมานะคะ ด้านในจะแถมตัวลูกสูบให้ด้วย คือเขาให้หมึกหลอดนะคะ หนึ่ง กล่องนะคะ แล้วเขาก็ยังจะให้ที่สูบหมึกนะคะ อีก หนึ่ง ชิ้นนะคะ ตัวที่สูบนี้เราเอาไปใช้กับตัวหมึกขวดได้ ถ้าเกิดเรายังไม่มีน้ำหมึกขวดนะคะ เราถอดออก แล้วเราก็ใช้ตัวหมึกหลอดที่เขาให้มานะคะ ก็สามารถใส่ลงไปได้เลย เดี๋ยวเราลองดูกัน เวลาใส่นะคะ เราก็หยิบมา ในนี้จะมีน้ำหมึกมาให้ เราไม่ต้องสูบเองใช่ไหมคะ เวลาที่เราใช้หมดเราก็ทิ้ง แล้วเราก็ใช้หมึกชิ้นใหม่ได้นะคะ เวลาที่ใช้ก็หมุนเข้าไปแล้วก็เจาะนะคะ น้ำหมึกก็จะไหลนะคะ อันนี้ตัวใหม่ยังไม่ได้หมุนนะ แล้วเราก็แค่หมุนตรงนี้เปลี่ยน อ่า ก็จะได้เป็นตัวปากกาหัว Fountain Pen หนึ่ง ด้ามนะคะ นี้ถ้าเกิดเราไม่ต้องการใช้ตัวหัว Fountain Pen เราถอดออกนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นตัวหัว Rollerball ได้เช่นเดียวกัน น้ำหมึก Rollerball จะมาเป็นแบบนี้นะคะ อาจจะเขียนว่า Rollerball Refill ของ Parker นี้เราลองเปลี่ยนออก ถอดง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ อ๋อ ง่ายมาก โอเค ก็จะได้เป็นปากกา Rollerball อีกหนึ่งชิ้นแล้วนะคะ โอ้โห ครบเซตมากๆ ราคาค่าตัวของน้องรุ่นนี้นะคะ ย่อมเยาจริงๆ Parker ทำออกมาได้ เอ่อ ได้น่าสะสมมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นแถมเพิ่มพิเศษให้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวซองหนังพกพาง่ายนะคะ ซองหนังก็จะมีประโยชน์สำหรับเวลาที่เราพกปากกาใส่ลงไปในด้ามเนี่ย คือพอเป็นพวกด้ามโลหะนะคะ แล้วเวลาเราใส่ลงไปในกระเป๋าอะค่ะ มันจะอาจจะโดนกระแทกกับพวกพวงกุญแจหรือว่าพวก เอ่อ ที่มีคมต่างๆ พวกเศษเหรียญนะคะ บางคนถามว่า เอ๊ะ ทำไมปากกาใช้ไปแล้วมันลอกนะคะ จริงๆเนี่ย ถ้าเกิดเราใช้งานปกติจะไม่ลอกนะคะ แต่ว่าเวลาที่เราโดนอะไรบางอย่างที่มีความคมนะคะ ขูดไปขูดมาเนี่ย ตัว body ของปากกาแต่ละรุ่นนะคะ มันอาจจะมีการถลอกได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาการที่เราจะใช้งานแล้วเราถนอมปากกานะคะ เราก็หาพวกซองแบบนี้ใส่ อันนี้รุ่นนี้ใจดีเขาแถมซองให้นะคะ เราก็ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ เราก็จะพกได้ง่ายๆเลย เนาะ เนี่ยนะคะ เราก็พกอย่างเงี้ย จะทำให้มันไม่ชนกันไม่กระแทกนะคะ แล้วเราก็ อ่า พับเก็บนะคะ เห็นไหม เราก็เอานี้นะคะใส่ลงไปในกระเป๋าแทน ก็จะทำให้เซฟปากกานะคะ ราคาแพงๆ ใช้งานได้ค่อนข้างนานเพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ก็ เลยนำมา แถมรุ่นนี้ด้วยนะคะ ก็ถือว่า Parker ใจดีจังเลยเนาะ เดี๋ยวเราลองหมุนนะคะ โอเค อันนี้ก็หมุนเก็บ นะคะ ก็สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เป็นตัวด้ามสี Purple นะคะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากดูอีกสีหนึ่งนะคะ สี Blue นะคะ ก็ลองกดเข้าไปใน YouTube ช่อง Penbrandname แล้วก็เลือกตัว Giftset Vector นะคะ ได้กันเลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ